วิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูผู้สอน นางสาวยุพิน อรัญรักษ์ โรงเรียนชินนุกูลวิทยา วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณของโรงเรียนชินนุกูลวิทยา ในการเรียนออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำ ลอกเลียนแบบ หารายได้แต่อย่างใด โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ผู้จัดทำ นางสาวยุพิน อรัญรักษ์ ครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยา หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เป็นเรื่องของข้อมูลและเทคโนโลยีนะคะ ข้อมูลคืออะไรนะคะ ข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของรอบตัว ธรรมชาติ บุคคล และสัตว์นั่นเอง ซึ่งนะคะ คนแต่ละคนนั้นเนี่ยจะมีข้อมูลส่วนตัวนะคะ ข้อมูลส่วนตัวบางเรื่องนะคะ อาจเหมือนกัน บางเรื่องอาจแตกต่างกัน แต่ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญของเรานะคะ ก็จะมีชื่อนามสกุลนะคะ เพศ วันเดือนปีเกิดที่อยู่หรือว่าชื่อผู้ปกครองนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อมูลต่างๆนักเรียนอาจบอกข้อมูลได้เอง หรืออาจมาจากแหล่งข้อมูล เช่น ครูบอกข้อมูลเกี่ยวกับคะแนนของนักเรียนนะคะ ข้อมูลบางชนิดเนี่ยเป็นข้อมูลสำคัญที่ไม่ควรบอกให้ผู้อื่นทราบ ยกเว้นผู้ปกครองหรือครูก็เช่นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะ เพราะว่าอาจจะมีผู้ไม่หวังดีเนี่ยนำไปปลอมแปลงทำสิ่งต่างๆที่เป็นผลเสียต่อเรานะคะ อย่างข้อมูลของเรานะคะ ข้อมูลของตัวนักเรียนหรือว่าข้อมูลของครูนะคะ อย่างเช่น นักเรียนจะรู้ไหมว่าครูเป็นครู นักเรียนจะรู้ไหมว่าครูชื่ออะไร อ่ะ ไม่รู้ถูกไหมคะ ฉะนั้นถ้าครูบอกว่าครูชื่อนะคะ ครูเก๋นะคะ ชื่อจริงนางสาวยุพินอรัญรักษ์นะคะ ชื่อเล่นครูเก๋ สอนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้คือข้อมูลที่นักเรียนได้รับ เวลานักเรียนเห็นครูนักเรียนก็จะบอกอ๋อ ครูคนนี้ชื่อครูเก๋นะ ชื่อจริงชื่อครูยุพินนะคะ สอนวิชาคอมนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อมูลของครู ส่วนข้อมูลของนักเรียนอาจจะบอกว่าอ่านักเรียนชื่อเด็กชายภูผาประกอบกิจ อายุเจ็ดปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หรือ อ่านักเรียนชื่อเด็กหญิงณชาดีประกาย อายุเจ็ดปีนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเอง อันนี้คือข้อมูลของนักเรียน ถ้านักเรียนไม่บอกข้อมูลของนักเรียนว่านักเรียนชื่ออะไร อยู่ชั้นไหน อายุเท่าไหร่ เพื่อนหรือว่าคนรอบข้างเขาจะทราบไหมคะว่านักเรียนคือใคร ก็ไม่ทราบถูกไหมคะ เหมือนเวลาที่นักเรียนอ่ะ ขึ้นชั้นป .หนึ่ง ใหม่ๆเนี่ยนะคะ ก็มีการแนะนำตัวแหละว่านักเรียนชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร นามสกุลอะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร เพราะถ้านักเรียนไม่บอกกับเพื่อนในห้อง เพื่อนในห้องก็ไม่รู้นะคะ ไม่สามารถเรียกชื่อนักเรียนได้นะคะ อันนี้คือข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนั่นเอง อ่ะมาดูช่วงนี้กันนะคะ ช่วงนี้ชี้แนะเห็นไหมคะครูมีภาพนะคะ ภาพตัวการ์ตูนสี่ตัวนะคะ เดี๋ยวครูจะบอกใบ้ให้ว่าใครมีลักษณะข้อมูลเป็นยังไงนะคะ แล้วครูจะให้นักเรียนทายนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะ คามาโดะทันจิโร่เนี่ยนะคะเขาเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เขาชอบใส่ชุดคลุมสีเขียวนะคะ แล้วก็มีศีรษะที่แข็งแรงกว่าหินอ่า ต่อไปนะคะ อากาซึมะเซนิสึเนี่ยจะมีผมสั้นสีทองนะคะ ใส่ชุดคลุมสีเหลืองส้ม ต่อไปนะคะคามาโดะเนซึโกะเนี่ยเขาจะมีผมยาวนะคะ ลักษณะพิเศษของเขาคือมีกระบอกไม้ไผ่คาบไว้ที่ปากอ่า คนสุดท้าย ฮาชิบิระนะคะอินุสึเกะเขาชอบสวมหมูเอ่อหัวหมูป่าไว้ที่ศีรษะแล้วก็ถือดาบสองเล่มนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทายว่าข้อมูลที่นักเรียนได้รับเนี่ยนะคะเวลาที่ครูมีภาพมาให้นักเรียนจะเลือกข้อมูลถูกหรือเปล่า คนแรกค่ะใครเอ่ย อ่ะครูเลือกว่า คนนี้เนี่ยนะคะครูเลือกว่าเขาคือคามาโดะเนซึโกะนะคะมีผมยาวแล้วก็มีกระบอกไม้ไผ่คาบที่ปาก แล้วมาดูคนต่อไปค่ะ คนนี้นะคะลักษณะเขาเป็นยังไงคะมีอะไรอยู่บนหัว อ่าสวมหัวหมูป่าค่ะดูดูซิว่าเขาชื่ออะไรใช่คนนี้หรือเปล่านะคะครูก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่ฮาจิบิระอิโนสุเกะหรือเปล่าแต่แน่นอนเขาสวมหัวหมูป่าไว้บนหัวนั่นเองนะคะแล้วเขาก็จะถือดาบไว้สองเล่มนะคะ คนต่อไปอืมลักษณะเด่นๆของเขาเนี่ยนะคะผมสั้นสีทองแน่นอนเขาคืออากาซึมะเซนิสึนะคะ มีผมสั้นสีทองนะคะแล้วเขาก็ยังใส่ชุดคลุมสีเหลืองส้มด้วยนะคะ ไปค่ะ อ่าคามาโดะทันจิโร่นั่นเองนะคะเขามีลักษณะยังไงใส่ชุดคลุมสีเขียวนะคะแล้วก็เขามีศีรษะที่แข็งกว่าหินนะถ้าครูจำไม่ผิดนะคะ อ่าเดี๋ยวดูซิว่าครูจะเป็น winner หรือเปล่านะคะ เฉลยกันนะคะว่า เอ่อหนึ่งสองสามสี่ในตัวละครนี้นะคะครูทายถูกหรือเปล่านะคะแล้วเขามีข้อมูลอะไรนะคะ คนแรกค่ะเห็นไหมคะเด็กผู้ชายแน่นอนเขาคือคามาโดะทันจิโร่นะคะข้อมูลที่หนึ่งที่ครูให้ไปคือเขาใส่ชุดคลุมสีเขียวนะคะข้อมูลที่สองคือมีศีรษะที่แข็งแรงกว่าหินนั่นเอง คนต่อไปค่ะคามาโดะเนซึโกะนะคะข้อมูลที่หนึ่งนะคะคือเขามีลักษณะผมยาวข้อมูลที่สองคือมีกระบอกไม้อ่ามีกระบอกไม้ไผ่คาบไว้ที่ปาก คนต่อไปค่ะอากาซึมะเซนิสึนะคะข้อมูลที่หนึ่งคือผมสั้นสีทองนะคะข้อมูลที่สองเขาใส่ชุดคลุมสีเหลืองส้มนั่นเอง อ่ะคนต่อไปนะคะฮาจิบิระนะคะอินุสึเกะนะคะข้อมูลที่หนึ่งนะคะเห็นง่ายๆเลยเขาสวมหัวหมูป่าไว้ที่ศีรษะนั่นเองข้อมูลที่สองค่ะถือดาบไว้สองเล่มนะคะเห็นไหมคะว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะถ้าเราไม่บอกก็จะไม่มีใครทราบเลยว่าข้อมูลหรือว่าลักษณะเด่นของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะอะไรที่บ่งบอกว่าคือตัวเรานะคะ อ่าสรุปว่าข้อมูลนะคะคือเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของรอบตัวธรรมชาติบุคคลหรือว่าสัตว์นั่นเอง ให้นักเรียนดูในเรื่องของแบบฝึกหัดค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเก้านะคะกิจกรรมที่หนึ่งเรื่องของข้อมูลเห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามโดยเขียนคำตอบลงในช่องว่างนะคะข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาถามว่าภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนก็ดูนะคะมีอะไรบ้างเอ่ยมีเด็กผู้หญิงถูกไหมคะเด็กผู้หญิงเขาถืออะไรคะอ่ะถือช้อนถือส้อมแล้วมีอะไรอีก อ่ะมีแก้วน้ำมีข้าวอันนี้อาหารน่าจะเป็นลักษณะเหมือนข้าวผัดเลย อ่ะมีจานรองแก้วอ่ะขอโทษค่ะมีที่รองแก้วนะคะมีหน้าต่างมีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะถ้านักเรียนเห็นอะไรนะคะเกี่ยวกับภาพนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงไปตอบในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะเมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วนะคะข้อ หนึ่งจุดสอง เขาถามว่าจากภาพที่นักเรียนสังเกตเห็นเนี่ยรวมทั้งหมดเลยเรียกว่าอะไรคำว่ารวมทั้งหมดในที่นี้คือสมมตินักเรียนตอบข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ว่านักเรียนเห็นเด็กผู้หญิงเห็นแก้วเห็นโต๊ะเห็นเก้าอี้เห็นเอ่อเห็นช้อนเห็นส้อมเห็นหน้าต่างคือสิ่งที่นักเรียนตอบเหล่านั้นนะคะมันรวมเรียกว่าอะไรนะคะให้นักเรียนตอบมาในข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยครูก็มีงานแค่เพียงเท่านี้นะคะเป็นในเรื่องของข้อมูลนะคะถ้ายังไงเนี่ยให้นักเรียนลองศึกษาดูนะคะ ค่ะในส่วนของช่องทางการส่งงานนะคะ ในช่องทางที่หนึ่งเนี่ยผู้ปกครองอาจจะแอดเข้ามาในไลน์กลุ่มส่งงานของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในส่วนของวิชาเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ คือนักผู้ปกครองก็ถ่ายรูปงานที่น้องทำมานะคะ พร้อมระบุชื่อนามสกุลนะคะ ชั้นของน้องนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์ได้เลยนะคะ หรือถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกที่จะถ่ายรูปเนื่องจากว่าครูอาจจะให้งานเยอะเกินไป ผู้ปกครองสามารถถ่ายวิดีโอนะคะ พร้อมกับแจ้งชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็ ห้องของน้องเนี่ยในวิดีโอได้เลยนะคะ ส่วนช่องทางที่สองค่ะนะคะ ช่องทางที่สองเนี่ยนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะเดาเอ่อเข้า เว็บแล้วกันนะคะ แล้วพิมพ์ที่อยู่นี้เลยค่ะนะคะ http นะคะ colon slash slash robot dot kuyok dot com นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเอง เมื่อผู้ปกครองพิมพ์เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้คือการพิมพ์นะคะ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์สำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ย การส่งงานในมือถือในระบบ Android นะคะหนึ่งคือตัวนี้เลยค่ะ พิมพ์ตรงนี้นะคะสองคือกดนะคะ กดเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันส่งงานในมือถือนะคะ สามคือให้ผู้ปกครองกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ แล้วมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาคือดาวน์โหลดไฟล์หรือไม่คือชื่อไฟล์คือ submit ครูหยกขีดห้านั่นเอง ให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็กดดาวน์โหลดไฟล์ของผู้ปกครองได้เลยที่เขากำลังดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะคะ พอกดเรียบร้อยแล้วจะขึ้นชินโฮมนะคะ ให้ผู้ปกครองกดคำว่าติดตั้งค่ะนะคะ จากนั้นก็ขึ้น หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะบล็อกโดย Play Protect เนี่ยให้ผู้ปกครองกดคำว่าติดตั้งต่อไปนะคะ เมื่อกดคำว่าติดตั้งต่อไปแล้วเนี่ยสักแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาคือส่งแอปไปสแกนไหมนะคะ คือเรายังไม่ได้เข้าใน Play Store นะคะก็ผู้ปกครองก็กดคำว่าไม่ส่งนะคะ จากนั้นเมื่อผู้ปกครองกดเรียบร้อยแล้วดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะมีนะคะแอปพลิเคชันของการส่งงานขึ้นมานะคะ เป็นรูปไอคอนเนี่ยเป็นรูปเหมือนลักษณะจอคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยข้างในจะมีในส่วนของงานครูหยกแล้วก็งานครูเก๋นะคะ ผู้ปกครองเนี่ยต้องเลือกเข้าไปในส่วนของส่งงานของครูเก๋นะคะ เมื่อกดเข้าไปที่รูปครูเก๋เนี่ยนะคะ จะขึ้นให้พิมพ์ชื่อนามสกุลระดับชั้นห้องเลขที่นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพนั่นเองนะคะ ผู้ปกครองก็พิมพ์ไปน้องชื่อนามสกุลอะไรอยู่ห้องไหนเลขที่เท่าไหร่นะคะ รูปภาพเนี่ยถ้าครูให้งานเยอะเกินไปผู้ปกครองก็ส่งซ้ำมาได้เลยนะคะ คือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบคือเราจะรับแค่หนึ่งภาพนะคะ ถ้าครูให้สองหน้าผู้ปกครองสามารถ ส่งมาทีละภาพได้เลยนะคะ ก็คือกดเลือกรูปภาพนะคะ เมื่อกด กดเลือกรูปภาพแล้วเนี่ยอ่ะก็ขึ้นมาจะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ในส่วนของข้อสิบสามนะจะได้รูปภาพขึ้นมาแล้วเนี่ยให้กดคำว่าอัปโหลดค่ะนะคะเมื่อกดอัปโหลดรูปภาพแล้วเนี่ยมันจะมาเป็นหน้าต่างนี้คือก็จะมีการดาวน์โหลดขึ้นมานะคะเราก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วจากนั้นกดคำว่าส่งงานค่ะเดี๋ยวงานที่ผู้ปกครองส่งมาเนี่ยจะเด้งขึ้นมาที่ผ่านข้อมูลของครูแล้วครูจะเช็คเวลาเรียนให้กับน้องนะคะถ้าไงรบกวนผู้ปกครองนะคะช่วยเรื่องการส่งงานให้น้องนิดนึงถ้าผู้ปกครองสงสัยยังไงสามารถทักไลน์หาครูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ